สวัสดีครับนะคนวันนี้ วันที่2เนาะ วันนี้เรามา ยกยอเส้นเคยครับยกยอเส้นเคยเรามาลุ้นกันครับลุ้นกัน ลุ้นพานสามารถเลยครับนะคน นี่พานสามารถ สวัสดีหน่อยดิ
เบิ้งบ่ตัวใหญ่ตัวน้อย
สวัสดีก่อน
เบิ้งหัวหน้า
สวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ มาเด้อมาซอยสำย่อเนี่ยผุดปลากระพงเอาอีกกัน นะ
พานสามารถบอก
มันตึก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 หายตึกตึกหายดิ
เอาอีกแล้วครับนี่ น้อง เห็นไหมครับนี่
ตึกตึกหาย
รูมาเลอะเลยรูมาเลอะเลยนี่
แค่สัมผัส แค่สัมผัสซื่อๆก็หายว่ะ
เอาซ่อมย่อยอีกแล้วซ่อมย่อยอีกแล้ว โอ้ยน้องเอ้ย
เบิ่งแถวนี้แม่นเบิดแต่นี่เช้า
ซ่อมย่อยอีกแล้วกระโปรงเล่นงาน เดี๋ยวเราสั่งยอมาแล้วครับสั่งยอมาใหม่ <coughs> เอา30 ปอนด์มาครับซ่อมยอสั่งยอมาใหม่ครับเราเพื่อเราจะมา เอากระพงให้ได้ครับกระพงให้ได้นี่ผ่านสามารถก็โดนไป3 รอบ4 รอบแล้ววันนี้
เดี๋ยวตอนนี้หน่อย
นี่ซ่อมยออย่างเดียวครับซ่อมยออย่างเดียว
ตอนนี้หน่อยฝากผู้เฒ่า
นี่หาปลาไปฝากคนเฒ่าคนแก่นอนอยู่บ้าน
มือกลับบ้าน
ผ่านสามารถจะกลับบ้านนะครับ
มือตอนแรก
พรุ่งนี้กลับบ้านนะครับผ่านสามารถจะกลับบ้านพรุ่งนี้
เอาเสบียงไปส่งผู้เฒ่า <laughs>
เอาเร็วๆลงลุ้นดิ ได้ลุ้นไหมจะได้ลุ้นไหม นะคน จะมีลุ้นจะมีอะไรไหม หมายเก่าเราเนี่ยครับหมายหอมสินครับสะพานหอมสินเนาะ สะพานหอมสิน นี่เขายังไม่ผันน้ำมานะครับเนาะ
ไม้รับก่อนนะ
เขายังไม่ผันน้ำมานะครับ
เดี๋ยวพ่อตัววิ่ง
ครับ ลุ้นกันลุ้นกัน
เอาพี่น้อง
อ๋อจะมีเฮไหมครับ มีเฮไหมครับจะมีเฮไหม
มี
นั่นไงนั่นไงโอ้โห เต็มอายะพี่น้อง
ปล่อยให้พันก่อนบ่
3 แต้ม4 แต้มนี่อยู่มุมนี้ก็มี
ควรถังควรถัง
สุดยอดครับ เอา ตัดดีๆดิ หัวติดแล้ว ติดแล้วฆ่าแล้วหัวฆ่าแล้ว เอาใน2 ตัวพี่น้องหัวฆ่า
นี่แหละตั้งแต่เช้าหัวข้าง
เอาไปใส่ถังเจ้าหุ่นนะ
นี่ ว่าหัวถังกว่าหลังนั่นดิ
เอาหุ่น ว้าวว้าว ยังอันนี้ ใส่ถังพานสามารถไปเลย โอ้ย
แจ๋ว
มาลุ้นของพานสามารถทีนี้ครับ ให้พานสามารถโชว์เดี่ยวก่อนครับวันนี้ โอ้โหสวยงามครับ5 แต้มครับสุดยอด
สมตา
5 แต้มครับพี่น้อง
ดูเลยดูเลย
ดูเลยครับ5 แต้มครับพี่น้องดูดิ โอ้ย โอ้ก็ใช่เห็นไหม นี่พี่น้อง เขย่าเขย่ามัน โอ้ยพี่น้องติดตาลกไหม อ๋อมันทับกันเนี่ยน่ะ
เดี๋ยวห้องยกของห้องก่อน เอาแค่ปลาครับ
น้องพี่น้องเต้พี่น้อง คนน่ะ แต้มนั่น พี่น้อง
8
เป็นเลยเกือบ10พี่น้อง
ใส่พอดีพอดีเกลือ
คนน่ะ ขนาด
12 ตัวโล
คุณน่ะ เนาะ คุณ เอาไปเลย
เอาหากินเชิงอนุรักษ์พี่น้องเลย ทำไปไงก่อนเดี๋ยวกลับมาหา
ปล่อยกับปล่อย ใหญ่ก่อนก็สั่น โตแล้วค่อยเจอกันเอาไว้ ไว้กันนะ เอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยปลายังนั่น ปลาหมอข้างดำหมดตัวเมื่อกี้
จังหวะ
เก็ดมันเหลี่ยม
ที่ได้ควน
รุ่นกันพี่น้อง
ที่ได้ควนถังวะ
เอาขวนถังวอสิขวนถังวอ นั่นดินั่นดิขวนถังอีห้ลีพี่น้องโอ้ยคนหยกหวานวะ
โอ เอาวิ่งวิ่งวิ่งมา วิ่งข้างหลังบนห้องยกไปบ่ได้
เหยียบไว้ ไอ้
เขามันอยู่วะ
เอา ขวนถังขวนถังพี่น้อง
ที่หนึ่ง
ได้ขวนถังอยู่ ตัวหนึ่งครับนอกนั้นให้พานสามารถไปเลย
เปิดขวดเต็มที่
นี่ขวดล้างครับแบบนี้
ตาบ่ตา คำนวณบ่ถึง
ลงไป
ไม่ได้มันยุ่นโยตักนี่
โอ้ยเอา ขวนถังตัวหนึ่งว่า
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
ขวนถังตัวหนึ่งนั่นน่ะเอาตัวหนึ่งให้เจ้า เออนะ เออนะ หาปลาผู้เฒ่า
รอเลือกได้
วันนี้เรามีเวลาเยอะครับวันนี้ มีเวลาเยอะไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานมีเวลาแค่ครึ่งวันเนาะ
เครื่องมือก็กลับมาไว้แล้ว เจ้าของ นี่เอามาหลังจากเขากลับ เห็นเขาบอกว่าว่าเอ้ย
โอ้โดดเลยกระโดดเลยพี่น้องโอ้ยเต็มอาญา รู้ตากับมีพี่น้องตกน้ำตามหมูนะ
รอด อ้าวแต่เพี้ยนรอดไปอีกอะ
โอ้ยติดคักติดเนี่ยพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย ถ้ามีปลาน้อยแบบนี้ปลาใหญ่มากล่ะ
แต่ว่ามาจังว่าเอา
คักคักคักพี่น้อง สุดยอดสุดยอด
ที่ได้แต่เพี้ยน
เอาตะเพียนตกน้ำว่านี่ได้ตะเพียนหลายตัวอยู่ได้ปลาตอง3ตัวมีตัวใหญ่ไหม
มันคือเก่า บ่
ว่านไหม
ตัวบ่โทษบ่เฒ่ามาหลับ
เอา เอาเลย เอาอีกแล้วพี่น้องเอาหักขนาดเอาหลุดตาไปพร้อมใส่กำลังงามเร็วๆ เอาลงยกเอาลงยกเลยเลยครับพี่น้องปลากำลังมาตอนนี้ ตอนนี้ของเฮา อย่าเพิ่งหวังครับ ให้พานสามารถมันโซ่เดียวกันพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องให้พานสามารถมันโซ่เดียวโอ้หุ่นติด
สวมหัวว่าเล่น
ตายังเต็มย่ออาญาพี่น้องได้3ตัว เอา3ตัวงามเอาสิเต็มถังแล้วเร็วๆ โอ้ใกล้เต็มถังแล้วไปยกพุ่นเอารุ่น ต่อเลยครับพี่น้อง รุ่นกันงามๆโอ้ยสายเล็กเล่นงานก่อนเลยวันนี้ สายเล็กเล่นงานก่อนเลยครับ โอ้ยดูดิ ติดตาเต็มเลยนะคน สายเล็กๆขนาด4 เซนนะครับนั่น ของผม 5 เซนก็ยังติดครับ
เส้น
นี่4 เซนหรือ5 เซน เอาไปว่าใส่5 เซน
กับที่ตัวเสียหายเลย
ฮะ
ที่ตัวเสียหายตา
อ๋อตัวนั้นวะ ตัวไม่อันนะ
เนี่ยเพิ่งลงเลย6 เทื่อนี่เด้อนี่ พื้นนี่
วันนี้5 เซนครับ5 เซน8 ศอกวะนะคนนี้ ติดตาเต็มโอ้ย
ปกติก็
ว่าอยากพากเลยพี่น้องเอ้ย
พื้นดำมันทนกลัวอยู่เด้
หัวเสียบ
แต่ว่ามันที
ข้าหัวเสียบข้า
แต่มันทีมันสวมมันเอาบ่ไหว
มันหา6 ศอกบ่ได้ครับโอ้ย6 เส้นบ่ได้ครับ8 ศอก6 เส้นบ่มีเนาะ
เอาเก้าศอกก็มีขาใหม่อยู่นะ
9 ศอกก็บ่มีเบิดไปซื้อมื้อนั้นเอาลุ้นทางนี้ครับ ทางคน อ้าวมีเฮไหม มีเฮไหม โอ้ยไม่มีเฮเลยตัวเดียวขอรอพี่น้อง เรียบร้อยอยู่นี่
โอ้ เบิดเหือเบิดแห้งมันนะ
รถผู้ใดมันจอดอยู่ นะเขามาหายิงปลาด้วยครับปลาจะขึ้นหรือเปล่าวันนี้เอา เดี๋ยว
โอ้ รอดไปเบิดละ
โอ้ ท่านอรุณมียังอยู่
รอดไปเบิดละใจเย็น
ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลยครับนายคน ยกแล้วไม่ติดปลาเลย
น้ำมันนี่
นิ่งเลยเปล่าใจห่อนซ้าย ใจห่อนได้ไหม โอ้พานสามารถจะหมานไหม ไม่หมานเลยครับนาง
มันประมาณกับเมื่อได้2 โมง
นี่นะคน
มี โอ้ตัวเก่า
สองตัวตัวเก่านี่แหละครับนะคนนี่ สองตัวตัวเก่านี่แหละ ติดหัวเอาตัว
จับหัวหลุดหลุด
โอ้ยขาดตา ได้ เต็มหน้าอะไรเงี้ย ไม่ได้ใส่ถุงมือนี่โอ้ย ขี้ตมเต็มหน้าอะไรเงี้ยเลยพี่น้อง
ทุกอย่างก็มีอุปสรรคในลักษณะ
ปวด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 
เรื่องนี้นัก
ปวดเนี่ยฮะ
นัก
หนักยัง
น้ำขามันต่อ เอาไว้กินอยู่
เอา
เอารุ่นพี่น้องเลย เอาได้
นั่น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 พี่น้องเต็มอายะโอ้ยเบิ่งบาทเดียวพี่น้องเลย ขนาดเลย โอ้ยเบิ่งเนี่ย หลายครั้ง เอ้ยหุ่นนาวๆอยู่ สิว่าให้ล้นถังได้จังไดแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง ปลาเพี้ยนหัวรุดเข้าไปออกตกน้ำ ขึ้นหนัก ข้าตาข้า
ตัดไฟเอา
ออกไว้ ออกไว้
ไปจ้ะ
เต็มมายาพี่น้อง
มายืนยงยงยงเมื่อยเด้อ
ตักปลาหน่อยติดยังไง ไม่เมื่อยเลย ปลาหลายครับขนาดพี่น้องเอ้ยนั่งตัวหน่อยเนาะ โอ้ยสี่ตัวห้าตัวตัวเก่าน่ะเอาออกแหนมตื่นว่า พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ หอยต้นน่ะต้านอยู่พี่น้องเอ้ย เอาดันออกไป เออ โอ้ยปลามันตกใจนี่แหละ ติด
ปลากระพงสิแล่นจวดมากกระสุนนี่แหละ
หลาย ฮะ
ปลากระพงชะโดมสิแล่นจวดมานี่แหละบ่เห็นบ่เหยื่อเขาตกปลา
แม่นบ่ แม่นบ่
ตกปลาชะโด
โอ้
เขาควงไปมันแล่นมาเลยเด้
เอามารุ่นพื้นนี่กันนะพี่น้อง รุ่นด่างนี่กันเนาะ ด่างนี่กัน มีบ่ มีอยู่
โอ้
มีอยู่ของแง่
โอ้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 
ของแท้พี่น้องโอ้ยแตกยัวๆอยู่พี่น้อง ผืนนี้ของแท้ครับของแท้ เฮ็ดบาปผู้เฒ่าครับอีเนาะ ยกสองด่างเลยพี่น้อง เฮ็ดบาปผู้เฒ่าแล้วตอนนี้พี่น้อง จับกลางๆมันไหม เอาเฮ็ดบาปผู้เฒ่าคักขนาดนั้นนะพี่น้อง เหงื่อเต็มโตอยู่บาดนี้ เอาสั้นมันลงไปเอา ลงไปพอแล้วทำละ พี่น้องมึงเนี่ย เฮ็ดบาปผู้เฒ่าคักอีหลีโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนบาดนี้ ปากอ้าแซงแวงเลยพี่น้อง
เอาความเลย
ความรอดแม่นละ ปากอ้าแซงแวงเลยพี่น้องโอ้ยสองผืนเลยให้โซ่สองผืนเลยเป็นจังไดบาดพี่น้อง เอา เสาแหบๆแล้ว
ไป
เอามารุ่นทางพี่บาดนี้ เอา รุ่นทางพี่รุ่นว่ารุ่นทางพี่บาดนี้เอาพี่น้อง
หาที่ เงียบปิด
เงียบกิ๊บทางนี้ โอ้ยพี่น้อง
ว้า มีน้ำ
โอ้ย เสาแหบๆแล้ว เอาพี่น้องให้รุ่นอีกยกหนึ่งเนาะ ยกนี้ก็ สิได้ ปิดคลิปเลยครับเอา เอาเอาเอา
ตัวใหญ่ดิ
โอ้ยเอาลงไป ตัวใหญ่ตัวน้อยแล้วมันดิ้น
ออกก่อนบ่
ดืดเอาพี่น้อง ปิดโซ่ผลงานกันนะ เอาโซ่ผลงานก่อนเปิดถังเปิดผลงานให้พี่น้องเบิ่งแหน่ตัวน้อยก็ได้ปลาเหียงไปเหียงไป
โอ้มีแต่ตัวน้อย ไอ้พี่น้องเพิ่นเด้พี่น้องเพิ่นกินแต่ซีพี่นะ
เอาพี่น้อง สิเต็มถังแล้วพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้หางนี่มันเป็นตัวน้อยพี่น้อง <laughs> โซ่แต่หางนี่โอ้โห
ตัวเดียว ตัวเดียว
ครับพี่น้อง
ขาดโลบ่เกิน7 ขีด
เอา ปิดคลิปก่อนโซ่ ตำราพี่น้องไงเป็นหยัง ท่านสามารถคนหมานหมานเลยพี่น้อง คนหมาน
ครับฝากติดตามนะเด้อพี่น้องเด้อแอกระดอกกระเดียฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะไผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเอาปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย ปิดท้ายทั้งยกดิ
เอา
อุ้ยของใหญ่โอ้ยพี่น้อง ของใหญ่ครับของใหญ่ ปิดท้ายได้สวยครับปิดท้ายได้สวยของใหญ่ โอ้ยบ่เตรียมแนวตักมาเนาะ
เชื่อมันก็เล่นอยู่
พี่น้อง ปิดท้ายได้สวยครับปิดท้ายได้สวย
มวยมัน คันมวยนี่มัน งับแปดสามเทื่อเล่น
ปิดท้ายได้สวยครับดูครับ
คนกิน
เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้อง
อหย่างเขาเอิ้น คันบ่ได้กินปลาจังซี่บ่มีแห้งสู้ซ้ำนี่เด้
คนเฒ่า ผู้เฒ่าเป็นไงพี่น้อง โอ้ยเอาสองตัวพอแล้ว ตักดีๆมันตกลงอีกแล้วนี่ เอานั่นข่อยว่าแล้วตักดีๆมันสิตกลงไปอีก
คันบ่ได้กินปลาบ่มีแห้งปานนี้เด้
เอาลงไป คักขนาดพี่น้อง
คันบ่ได้กินปลาบ่มีแห้งสู้เท่านี้เด้
ร้านนั่นเลย
โชคดีที่ว่าอยู่เมืองไทยมีปูมีปลากิน บำรุงร่างกายด้วย
เอาสู้ตัวงามๆตัวพี่น้องปิดท้ายครับ
คันหนึ่งสัน คันสันบ่มีแห้งมา
สุดยอดหางแดงจึงๆเลยพี่น้องดูเกล็ดมันก็ดูโอ้ยสุดยอด2แต้มงามๆครับ เอาครับ
บาทละโลบาทละโลก็
เอาครับยังไงก็ขอขอบคุณ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับฝากเป็นแรงใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายเฮงรวยทุกคนครับนะคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย